โอ้โหพลาดแบบไม่น่าเชื่อละครับนี่มันมหกรรมหมูหกชัดๆจ่อขนาดนี้ครับโอ้แล้วแกยิงออกเฉยนะครับแบบนี้ต้องบอกครับว่าพลาดโอกาสทองเททิ้งไปอย่างน่าเสียดายสำหรับคอนซาเรซัปโปโรนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับโอกาสของนักเตะจากไทยมาถึงแล้วครับวันนี้ดูฟอร์มทีม เจ ทู ให้เรียบร้อยโอกาสสอดแทรกนักเตะไทยมีแบบชัดเจนถ้าหากทำได้แบบนี้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาดูฟอร์มนะครับศึกใน เจ ทู กันหน่อยดีกว่านะครับมีทั้งซัปโปโรแล้วก็เอฮิเมะของเอกนิษฐ์ล่ะครับเดี๋ยวไล่เลียงไปแต่ละทีมนะครับใครอยากรู้นะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงสามารถติดตามได้ตลอดทั้งคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเรามาดูซัปโปโรกันหน่อยดีกว่าล่วงลงมาในศึก เจ ทู เนี่ยคาดหวังนะเอาจริงว่าจะแบบสามารถที่จะยกระดับและแบบพยายามจะฮึกเหิมอะนะในการลงสนามมาซึ่งวันนี้สุภโชคสารชาติไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงด้วยเพราะว่าเรื่องของความฟิตอาการบาดเจ็บเพิ่งจะหายมาแต่มีรายชื่อเป็นตัวสำรองนะครับโค้ชก็คือไดกิอิวามาสะตามนี้เลยนะครับแผนผังการเล่นเนี่ยตัวผู้เล่นก็โฉมหน้าเป็นประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าเริ่มเกมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะอืดค่อนข้างที่จะช้านะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยคือถ้าเอาพูดกันตามตรงคาดหวังทีมจาก เจ วัน แล้วล่วงมา เจ ทู เนี่ยมันน่าจะแบบโอ้โหโหมบุกเล่นดีแบบชนิดที่ว่าอยากกลับคืนสู่ เจ วัน แต่มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะครับเกมกลับกลายเป็นว่าอะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โหมีความช้ามีความหนืดนะฮะสำหรับซัปโปโรแต่ว่าโอเคแหละเปอร์เซ็นต์ในการครอบครองบอลเนี่ยมันอาจจะเยอะแต่ว่าภาพรวมในเกมเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงยังยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้นมีโอกาสลุ้นจริงครับมีโอกาสลุ้นหลายครั้งนะครับอย่างเช่นการเปิดเข้าไปช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยนะฮะเปิดเข้าไปจากอาโอกิส่วนมากตัวจะใช้เหมือนเดิมนะฮะที่เป็น key man จริงๆก็คืออาโอกิอาราโนะนะครับเนี่ยก็คือจะเป็นสองคนนี้นะครับที่คอยพยายามจะปั้นเกมแต่ผมว่าความรู้สึกมันเหมือนแบกมากจริงๆนะครับสำหรับทางด้านซัปโปโรแล้วก็เนี่ยครับเปิดไปได้ลุ้นน่าจะได้ประตูตั้งหลายทีอยู่นะแต่หมายเลขเก้าซานเชสเนี่ยไม่ค่อยคมเอาจริงกองหน้าของซัปโปโรมีปัญหาอีกแล้วมาอยู่ใน เจ ทู ก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับเกือบโดนด้วยมีจังหวะเกือบโดนหลายทีนะครับเขาเปิดมาเนี่ยโถมมงนะครับซึเกโนะยังเป็นประตูอยู่เลยเนี่ยโอ้โหอายุอานามแกก็ไปไกลแล้วนะครับแต่ว่าหัวใจยังอยู่อายุไม่สนสนแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เนี่ยเล่นไหวไหมนะครับซึ่งเจ้าตัวก็โอเคนะเออด้วยวัยสี่สิบปี นะครับก็ยังยืนหนึ่งอยู่ในซัปโปโรเนี่ยส่วนจังหวะที่เป็นการพูดถึงอย่างมากนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเอาจริงมันต้องได้แล้วจากการผ่านบอลเข้ามาตรงนี้ครับคือโอ้โหไม่รู้ไปกึกกักอะไรกันยังไงซานเชสครับเข้ามาแบบโถมสุดๆแล้วจะเอาลูกนี้ให้เข้าแต่ว่า ไม่รู้เนี่ยครับมันวืดหรือมันอะไรนะครับแล้วคนที่มารองอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นนาคามูระก็เลยทำให้ผิดจังหวะผิดเพี้ยนกันไปทั้งคู่นะครับโอ้โหถึงขนาดเจ้าตัวเนี่ยลงไปนอนแล้วก็ ฟุบหน้าลงเลยครับโอ้โหแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริงต้องว่างี้นะฮะ แหมไม่ได้ครับไม่ได้ แล้วฟอร์มไม่ดีด้วยนะโอเคครึ่งแรกครับมีโอกาสเนี่ยแค่สี่ครั้งนะแต่ครองบอลเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ดูสิครับทางด้านของโออิตะนะครับครองบอลเนี่ยน้อยแต่ยิงเนี่ยแปด นะแล้วก็ตรงกรอบสามส่วนความแม่นยำในการจ่ายบอลเนี่ยก็ หกสิบต่อเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าไม่ค่อยดีทั้งคู่นะเออมาตรฐานตกลงไปพอสมควรก็ทั้งสองทีมมาแหละนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเล่นได้ประมาณนี้เนี่ย เหนื่อยปีนี้เหนื่อยนะครับในครึ่งแรกนะเออแล้วก็โอกาสของสุภโชคอ่ะเอาตรงคือโดดเด่นกว่าแน่นอนคือถ้าเล่นได้ประมาณนี้สุภโชคน่าจะเป็นตัวทีเด็ดทีขาดของคอนซาเรซัปโปโรในปีนี้เพราะมันไม่มีการเปลี่ยน speed ไม่มีการกระชากจังหวะเนี่ยมันเหมือนเดิมตลอดทั้งเกมนะฮะเนิบเหลือเกินครับ และก็อย่างที่บอกครับกลับมาครึ่งหลังเนี่ย แหมด้วยความที่มันช้าด้วยความที่มันไม่ชัวร์ โดนโออิตะครับยิงก่อนเลยครับหนึ่งลูกครับแล้วเจอทุ่มไกลด้วย แล้วมาพลาดโดนจ่อๆครับโอ้โหหมายเลขเก้าของเขาคมกว่าหมายเลขเก้าของซัปโปโรเยอะครับ ยิงเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแบบนี้โอ้โดนเลยและ หนึ่งศูนย์ ไม่พอครับโดน สองศูนย์ ด้วยจากจังหวะเปิดฟรีคิกมาแล้วแบบโดนแบบเต็มๆครับซึ่งสุดท้ายสุภโชคก็ไม่ได้ลงสนามด้วยนะน่าจะไม่ฟิตพอจริงๆนะครับสำหรับอาการบาดเจ็บแต่สุดท้ายฟอร์มการเล่นเป็นแบบนี้โอกาสทองนักเตะไทยแหละครับต่อไปเพราะมันเล่นได้แค่นี้มันไม่ไหวครับเออเดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งของเอกนิษฐ์ปัญญาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของเอฮิเมะของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเอกนิษฐ์เนี่ยไม่มีรายชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับวันนี้เนี่ยมาติดตามฟอร์มและรูปแบบการเล่นของเอฮิเมะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจและก็ได้เห็นกันแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ของเอกนิษฐ์ปัญญานั่นเองนะครับคือถ้าดูแล้วเนี่ยแนวรุกเนี่ยของเอฮิเมะเนี่ยครับเขาก็จะมีหมายเลขยี่สิบสี่โคดะสิบเอ็ดฟูจิฮาระหรือสิบแปดทางุชินะครับแล้วก็ถ้าตำแหน่งที่เบียดได้เนี่ยผมว่าได้ทั้งแผงอะอยู่ที่ว่าโค้ชจะจับเป็นหน้าต่ำหน้า เอ่อด้านข้างไหมนะครับซูรุโนะหรือว่าทางด้านของหมายเลขแปดฟูคาซาวะคือเอาจริงๆนะถ้าให้ดูเนี่ยในรูปแบบของเกมเนี่ยนักเตะของ เจ ลีก ใน เจ ทู ในโดยเฉพาะทีมเอฮิเมะเนี่ยไม่ได้มีศักยภาพทักษะในการครอบครองบอลล็อกบอลพลิกบอลสร้างสรรค์เกมแบบชนิดที่ว่าแบบ world class หรือว่าเทคนิคที่มันว้าวติดตาตรึงใจเขาไม่ได้มีตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยนักเตะไทยเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่านักเตะ เจ ทู แน่นอนนะครับในเรื่องของเทคนิคกับบอลวิธีการการเลี้ยงจี้นะครับแบบนี้ผมว่าเอกนิษฐ์ปัญญาสู้ได้แต่ถ้ามาดูในมุมของ เจ ทู ว่าทำไมนักเตะเหล่านี้ถึงลงสนามเป็นตัวจริงนั่นก็คือจังหวะเพสเกมจังหวะวิ่งถึงบอลจังหวะเข้าหา speed ของเกมพวกนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าบรรดานักเตะในเอฮิเมะเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีความแข็งแกร่งร่างกายนะครับการเข้าใจเกมร่วมเล่นร่วมเป็นทีมนะครับจังหวะ timing พวกนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยทางด้านแบ็กซ้ายได้บอลขวาเติมทางด้านแบ็คขวาได้บอลซ้ายเติมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีอะไรแบบนี้ให้เห็นชัดนะครับแต่เรื่องของเทคนิควิธีการผมว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากนักแต่พอมุมมองที่ว่าเฮ้ยหาตำแหน่งดีนะครับระบบดีนะครับฟิตเนสดีเนี่ยพอมันมาเป็นองค์รวมแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหมันสามารถไปด้วยกันเป็นทีมได้นะฮะตรงนี้อาจจะต้องปรับมาแข่งกับนักเตะญี่ปุ่นนะครับและก็เรื่องของสภาพร่างกายนี่น่าจะสำคัญมากๆเพราะดูแล้วแข็งแรงนะครับฟุตบอลใน เจ ทู แข็งแรงอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเนียนตาเนียนกริบนะฮะการเล่นแต่ว่าสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าใช้ร่างกายพละกำลังอย่างเต็มที่นั่นเองครับแต่เอกนิษฐ์เนี่ยถ้าหากว่าฟิตแล้วพยายามใช้เทคนิคของตัวเองให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าใจระบบของเขาผมว่ามีโอกาสสอดแทรกสูงเพราะว่าไม่ได้เล่นด้วยทักษะดีขนาดนั้นไงแต่ว่ามันมีสิ่งอื่นทำให้มันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสสอดแทรกแน่นอนแหละครับก็อยู่ที่ว่าโค้ชจะชอบหรือว่าโค้ชจะใช้งานได้มากขนาดไหนนั่นเองนะครับพอเห็นเกมแบบนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่านักเตะไทยเนี่ยยังขาดตรงไหนแต่ถ้าจะเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้และสู้ได้แต่มันก็ต้องเติมในสิ่งที่เราไม่ได้มีเพราะว่าญี่ปุ่นเล่นในแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนนักเตะที่น่าจับตามองของเอฮิเมะเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยผมว่าให้หมายเลขสิบแปดนะมีความคล่องตัวมีความใหญ่มีความบางมีทักษะที่ดีนะครับแล้วก็หาพื้นที่ดีด้วยคนนี้ผมชอบนะเออเล่นในตำแหน่งกองหน้าแต่เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยฟูจิฮาร่าเนี่ยเขาตัวสอดไงตัวเสริมตัว support ดีไหมโอเคแต่ว่า มันก็เบียดได้เบียดได้ว่างี้เหอะไม่ได้ดีกว่ามากอะนะฮะแล้วก็ยี่สิบสี่โคดะผมว่าเฉยๆนะเออแต่พยายามปุ๊ดปี๊ดปุ๊ดปี๊ดอยู่นะครับแต่ว่าเฉยๆขณะที่ทางด้านซ้ายซูรุโนะเนี่ยหมายเลขสิบห้าผมว่าก็ยังไม่ได้ดีมากอันนี้มีโอกาสเบียดเลยแล้วก็เช่นเดียวกันกับหมายเลขแปดก็ประมาณนึงแต่ไม่ได้ดีมากเอาจริงคือทุกคนประมาณนึงอะนะฮะมันมีช่องว่างให้ได้เห็นอยู่ว่ามันจะชนะยังไงแต่สิ่งหนึ่งเลยที่มันต้องมีคือร่างกายมันต้องสู้พวกเขาได้เพราะมาอย่างถึกเลยพวกนี้แข็งนะฮะแข็งครับและก็เป็นเกมนี้นะครับที่เอฮิเมะเนี่ยออกสตาร์ทโดยไม่มีทางเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็แพ้ไปหนึ่งลูกครับเดี๋ยวต้องมาดูนัดต่อไปว่าไหวไม่ไหวนะครับเอกนิษฐ์ในการลงสนามเป็นตัวจริงนั่นเองนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ